สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แซ่บๆยาวไปยาวไปกับเมนูปูม้าดองน้ำปลาน้ำตาลกวนนะคะ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ เราเพิ่งทำเสร็จไปนะคะ ปูก็ดองครึ่งชั่วโมงพอละเดี๋ยวดองนานมากกว่านี้เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ก็ผักของเราก็จะมีผักชีแตงกวานะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ผักเราจะเน้นปูกันค่ะ ก็ ปูก็ ตัวนี้ค่ะ กำลังแบบว่า น่ากินเลยนะคะ น่ากินเชียว นี่หักครึ่งนี้ก็ได้นะคะ นี่หักครึ่งนี้เขาหักง่ายนะคะ ตอนนี้ก็ราดน้ำจิ้มก่อน อันนี้เอาไว้จิ้ม ส่วนอันนี้เอาไว้ราดนะคะ นี่ ราดไปเลย แล้วก็เรื่องเล่าของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับพวกคำสาปหรือว่าสิ่งของต้องอาถรรพ์หรือว่าคำสาปนะคะ วันนี้ก็เสนอตอน รถปีศาจ เอ๊ะทำไมถึงเรียกว่ารถปีศาจมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แค่รถเราใช้ขับไปขับมาแต่ทำไมมันกลายเป็นรถปีศาจได้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้เราก็มารุยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรชี่ก็ขออนุญาต รุยก่อนนะคะ <laughs> มารุยด้วยกันค่ะ โอเค เอาอะไรก่อนดี เอานี้ก่อนแล้วกัน รองขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย นี่ เห็นไหม จิ้ม นี่ บดแสบให้รู้ไป เนื้อหวานมาก อุ๊ยอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บ ตรงนี้ไม่มีเนื้อแล้ว ตัวประมาณนี้ค่ะ กำลังอร่อยเลยกำลังเป็นวัยรุ่นเลยค่ะ ข้าวสวยป้าไม่มีค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยนะคะเนี่ย แต่มันไม่ใช่ปูไข่นะคะเป็นปูม้า อุ้ยอร่อยมาก มีแตงมาแอมด้วยค่ะ โซดาอยู่หลังกล้อง สนใจ กินไม่ได้ตุ๋ยเมนูนี้ ค่อนข้างจะรสจัด ปูนะคะ ซื้อมาแล้วทำกินเลยนะคะ จะเลิศมาก นี่หักอย่างนี้ ป้าไม่อยากสับ อยากมาแกะเอง เห็นไหมสดมากเลยนะ แล้วก็จิ้มค่ะ กินกับข้าวก็อร่อยนะ แต่ไม่มี ข้าวสวยร้อนๆนะ บีบเนื้อขาวๆของเขา หรือไม่ก็ นี่ มันปูแบบเนี้ย เนี่ย มันไม่ใช่ไข่นะคะนี่มัน นี่ขนาดดองไม่นานนะคะ ยังออกเค็มนิดนิด นิดเดียว น้ำปลาป้าใส่ไปประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ก็แล้วแต่แฟนทางบ้านนะคะว่า กินหวานกินเค็ม เพลิน น้ำจิ้มก็แซ่บ เนื้อหวานๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆนัวๆ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่คาวเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย เพลิน แซ่บ แซ่บมาก อร่อยดี <laughs> กล้ามปูด้วยเนื้อ ขาวจั๊วะเลยนะฮะ เนื้อขาวเนื้อแน่น คือซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็ทำเลย มันจะอย่างนี้ แต่ถ้าซื้อมามาแช่ตู้เย็นไว้ 2-3 วันเนี่ย มันจะไม่สด เนื้อจะไม่หวาน กลิ่นก็จะไม่ค่อย สด ลืมกินผัก ลืมกินผักจริงนะคะเนี่ย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเข้าโหมดเล่าเรื่องของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ รถปีศาจนะคะ ทำไมถึงเรียกว่ารถปีศาจนะคะ เรื่องของเรื่องมันก็มีเรื่องที่ว่ามีดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งสมัยนั้นนะคะ ดังมาก ดังจริงๆ ชื่อว่าเจมส์ดีน เจมส์ดีนเนี่ยเขาจะมีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรุ่น Porsche Spyder 550 ถ้าเอ่ย ถึงชื่อรถรุ่นนี้นะคะ ทุกคนก็จะนึกถึงเจมส์ดีนก่อนเลย เพราะว่าเจมส์ดีนเขาเป็นคนที่รักรถคันนี้มาก เพื่อนดาราที่คือเจมส์ดีนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดังมากนะคะ ดาราฮอลลีวูดสมัยนั้นนะคะ ดังมาก คือคิดดูถ้าเกิดเอ่ยถึงรถรุ่นนี้น่ะ รุ่น Porsche Spyder 550 เนี่ยเขาจะนึกถึงเจมส์ดีนก่อนเลย เจมส์ดีนเขาก็รักรถคันนี้มาก รักมากๆเลย แล้วก็มีเพื่อนดารานักแสดงด้วยกันก็ไปบอกเจมส์ดีนเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้เขาเหมือนมี sixth sense เนี่ยเขาก็ไปบอกเจมส์ดีนว่าเฮ้ยเจมส์ดีนอย่าใช้รถคันนี้เลยนะ มันเหมือนมันมีลางร้ายนะ รถคันนี้มันไม่ปกติเหมือนรถทั่วไป แต่เจมส์ดีนก็ไม่เชื่อเพื่อน ไม่เชื่อเพื่อนที่มาเตือน หลังจากนั้น 7 วันนะคะหลังจากนั้น 7 วันก็ 7 วันต่อมาเจมส์ดีนก็เกิดอุบัติเหตุพร้อมรถคันนี้ และเจมส์ดีนก็เสียชีวิตตายคารถคันนี้เลยนะคะ ตายคารถคันนี้ไป คือแบบว่า เขาเรียกคำว่าเป็นซากรถเลย แสดงว่า คงจะชนอย่างแรงอะรถแบบว่าเป็นซากรถเลย ต่อมา ก็มี อะไรนะมีคนตกแต่งรถคือชอบเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าของตกแต่งรถอย่างเงี้ยชื่อแบริสก็มาซื้อซากรถคันนี้ไปเพราะว่าก็จะไปตกแต่งแล้วก็จะขายมาเก็งกำไรเพราะว่า รถของคนดังเนาะยังไงมันก็น่าจะขายดีเพราะบางคนเขาก็จะไม่เชื่อเรื่องคำสาปคำอะไรอยู่แล้วนะคะฝรั่งบางคนก็ไม่เชื่อเลยนะคะ เขาบอกว่าแต่หลังจากที่ไปเอารถคันนี้มาไว้ในอู่ไปเอาซากรถคันนี้มาไว้ในอู่ พนักงานของคุณแบริสนี่ก็ซ่อมรถอีกคันอยู่ก็แบบว่าเอาหัวเนี่ยสอดเข้าไปใต้ท้องรถเนาะแล้วก็ขาก็ต้องเลยคือสมมติว่ารถอยู่ตรงนี้ใช่ไหมและทีนี้เขาก็ต้องมุดเข้าไปนี่ขาส่วนมันก็จะเลื่อนออกมาก็จะยื่นออกมาแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือรถแบบว่าเหมือนซ่อมอะไรท้ายรถ อยู่ๆไอ้ซากรถคันนี้นะคะ ก็ไหลมา แล้วมาทับขาคนงานของคุณแบริสเนี่ย เชื่อไหมคะโดนตัดขาเลยกลายเป็นแบบพิการขาทั้งสองข้างเลย แล้วก็ต่อมา คุณแบริสก็ได้ขายเครื่องยนต์ของรถคันนี้รถของ เครื่องยนต์ของเจมส์ดีนนี้นะก็ป้าจะใช้คำว่ารถคันนี้แล้วกันนะคะขายเครื่องยนต์เนี่ยให้กับนักแข่งรถเพราะว่ารถคันนี้เครื่องยนต์ของรถคันนี้มันแรงมากนักแข่งเขาก็สนใจเขาก็ซื้อไป2คนทั้ง2คนที่ซื้อเครื่องยนต์ของรถคันนี้ไปและไปต่อเติมรถตัวเองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั้งคู่เลย โดยที่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถควบคุมรถได้เลยอยู่ๆรถมันก็แบบว่าไปของมันแบบจะเบรกจะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยคือมันขับไปของมันเองก็เลยทำให้เกิดให้นักแข่ง2คนนี้เกิดอุบัติเหตุทั้งคู่เลย แล้วก็ส่วนยางรถ ของรถคันนี้ คุณแบริสเนี่ยก็ได้ขายให้กับอีกคนหนึ่งก็ซื้อยางรถไปแล้วก็ เอาไปเปลี่ยนทั้ง4ล้อเลยของตัวเองแล้วก็ขับรถใช้งานไป ก็กลายเป็นอุบัติเหตุเกือบเสียชีวิตเลยโคม่าเลยเขาบอกว่าเขาขับรถไปอยู่ๆยางทั้ง4ล้อมันรั่วพร้อมกันเลยมันทำให้การทรงตัวของรถมันอย่างเงี้ยค่ะมันสวิงเขาแบบว่ามันเสียการทรงตัวมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุไป ทีเนี้ยคุณแบริสก็เลยตัดสินใจว่าจะยกซากรถอันนี้ให้กับกรมทางหลวงแล้วกันให้จัดนิทรรศการพอดีมันจะมีช่วงจัดนิทรรศการสำหรับขับขี่ปลอดภัยเพราะว่าเกิดใครเห็นซากรถอันนี้ก็จะได้มีความกลัวก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยคุณแบริสเขาก็ยกให้ กรมทางหลวงไป ทีเนี้ยพอหลังจากกรมทางหลวงได้รถคันนี้ไปก็ไปเก็บไว้ในอู่ แต่ทีนี้มันเกิดเรื่องพอรถคันนี้แค่เข้าไปอยู่ในอู่ ก็เกิดไฟไหม้อู่ที่กรมทางหลวงของกรมทางหลวงไหม้เลยนะรถเขาบอกว่ารถเนี่ยเสียหายหมดเลยยกเว้นซากรถคันนี้อยู่ดีมีสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คิดดูค่ะ คือแบบว่าโอ้โหแบบพอขนาดเราไปอยู่กรมทางหลวงเลยนะ ที่เก็บรถแล้วก็ไหม้หมดเลย เหมือนโกดังเก็บรถเดี๋ยวไหม้ทุกคันไหม้ยกเว้นซากรถเดี๋ยวนี้อยู่ดีมีสุข ไม่เป็นอะไรเลย อันนี้หลังจากนั้นเขาก็กรมทางหลวงก็เอาซากรถอันนี้ไปจัดนิทรรศการ เอาไปจัดนิทรรศการมันก็ยังไม่วายนะคะ ไม่วายยังไงอยู่ๆมันถอยมา มันไหล เขาจะใช้คำว่ามันไหลมาแล้วมาทับเด็กวัยรุ่น มาทับเด็กวัยรุ่น กรมทางหลวงก็เลยไม่เก็บไม่อยากเก็บรถนี้ไว้ละ ก็เลยเอาไปคืนคุณแบริสบอกว่าให้คุณแบริสเก็บไว้ละกัน หรือจะไปทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ ฉันไม่เอาละ ตั้งแต่ได้รถคันนี้มามีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องใช่ไหมคะเพราะว่ารถถอยมามาเหยียบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง ฟ้องใช่ไหมพ่อแม่ของเด็กเขาก็ต้องฟ้องกรมทางหลวงว่าคุณเอารถมาจอดโชว์ยังไงแล้วรถถอยมาเหยียบคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยคืนคุณแบริสไปเขาบอกว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใคร รู้เรื่องราวของรถคันนี้อีกเลย แล้วก็ไม่มีใครได้เห็นรถคันนี้อีกเลย หรือว่าซากรถคันนี้อีกเลย ก็ไม่รู้ว่าคุณแบริสนะคะ เจ้าของอู่ตกแต่งรถเนี่ยเอารถคันนี้ไปหลอมละลายเป็นอะไรเป็นปุ๋ยหมักไปแล้วมั้งนะคะ ก็คือแบบว่าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครได้รู้เรื่องของรถคันนี้หรือว่าซากรถคันนี้อีกเลย คุณแบรี่คงเอาไปหลอมละลายแล้วอย่างที่ป้าว่านะคะ เอาไปทำปุ๋ยหมักแล้วมั้งนะคะ ก็นะคะคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย